จังหวัดลพบุรีมอบธงครัวเรือนปลอดยาเสพติดให้บ้านกระเบาเรียงหมู่ที่ 7 ตำบลลาดสาลี่เป็นหมู่บ้านนำร่องครัวเรือนปลอดยาเสพติดผนึกกำลังขับเคลื่อนสร้างหมู่บ้านชุมชนปลอดยาเสพติด นายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานพิธีมอบธงครัวเรือนปลอดยาเสพติดตามโครงการรีเอ็กซเรย์ค้นหาผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีที่ศาลาประชาคมบ้านกระเบาเรียงหมู่ที่ 7 ตำบลลาดสาลี่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีทั้งนี้อำเภอท่าวุ้งได้คัดเลือกบ้านกระเบาเรียงหมู่ที่ 7 ตำบลลาดสาลี่เป็นหมู่บ้านนำร่องครัวเรือนปลอดยาเสพติดโดยจัดเวทีประชาคมเพื่อรับรองครัวเรือนปลอดยาเสพติดซึ่งมีครัวเรือนที่ผ่านการรับรองจำนวน 36 ครัวเรือนนอกจากนี้ยังมีหมู่บ้านที่ได้รับมอบธงครัวเรือนปลอดยาเสพติดเพิ่มเติมอีก 11 หมู่บ้านได้แก่หมู่ที่ 15 ตำบลบางลี่ หมู่ที่ 8 ตำบลบางคูหมู่ที่ 8 ตำบลหัวสำโรง หมู่ที่ 1 ตำบลบางงา หมู่ที่ 12 ตำบลเขาสมอคอน หมู่ที่ 3 ตำบลท่าวุ้ง หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านเบิก หมู่ที่ 5 ตำบลโพตลาดแก้ว หมู่ที่ 2 ตำบลมุจุลิน หมู่ที่ 6 ตำบลโคกสลุด หมู่ที่ 7 ตำบลลาดสาลี่ ซึ่งถือเป็นความสำเร็จในการขับเคลื่อนชุมชนปลอดภัยจากยาเสพติด เป็นการปลุกกระแสและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ครัวเรือนปลอดยาเสพติดตลอดจนหมู่บ้านชุมชนใกล้เคียงในพื้นที่โดยได้ใช้เป็นแนวทางแบบอย่างในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนต่อไป